เดือนกันยามาบรรจบครบเกษียณ
การหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปให้นึกถึง
คุณความดีที่ท่านทำย้ำตราตรึง
ระลึกซึ้งวันวานอยู่มิรู้คาย
ชั่วชีวิตหนึ่ง ซาบซึ้งไม่รู้วันวาย ตราบชั่วดินฟ้ามาลาย ไม่เสื่อมคลายใจรักผูกพัน รักสถาบัน สถานที่เคยสร้างสรรค์ เคยอยู่ร่วมกัน สายจิตสัมพันธ์จนวันจากไป ความหลังครั้งก่อน สะท้อนสถานดวงใจ คร่ำครวญเฝ้าหวนอาลัย จะมีใครคอยคิดห่วงกัน
สวัสดีครับ พี่น้องเพื่อนครูที่เคารพทุกท่าน การปฏิบัติหน้าที่
จากจรด้วยความโศกสัน
ความเป็นครูถือว่าเป็นสิ่งที่ยาก
ฝากใจ สัมพันธ์
แต่การเป็นครูที่ดีนั้นยิ่งยากกว่าหลายเท่า
คอยห่วงใยกันมั่นในไมตร
กระผมขอขอบพระคุณพี่น้องเพื่อนครูทุกท่านที่ร่วมด้วยช่วยกันในการปฏิบัติภารกิจ
เกษียณอายุ บรรลุภารกิจใหญ่
ขององค์กรให้ประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้
ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ
ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ
ก้าวสู่วัย
ขอบคุณครับ
พักผ่อนชีวิต จากจรจำลา น้ำตาหลั่งรินไหลปรี ชั่วชีวิตนี้ ไม่มีวันลืมเลือนไป
ดิฉันนางกิ่งแก้วเจริญชาติ
ชั่วชีวิตหนึ่ง
ได้บรรจุเข้ามาทำงานที่กศน.
ถึงความหลังผ่านมา
อำเภอเมืองบึงกาฬ เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในตำแหน่งครูผู้ช่วย และได้เลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการเมื่อวันที่ หก มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบันจากที่ได้เข้ามาทำงานในกศน.อำเภอเมืองบึงกาฬหรือปัจจุบันเป็นสกร.อำเภอเมืองบึงกาฬก็ได้รับความรักความอบอุ่นจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวครอบครัวของสกร.เมืองบึงกาฬเราได้เป็นอย่างดี ไม่ว่างานจะหนักหรือว่างานนั้นจะยุ่งยาก คณะพวกเราก็ร่วมด้วยช่วยกัน ทำงานจนบรรลุวัตถุประสงค์สำเร็จทุกอย่าง อ่า เมื่อวันเกษียณจะมาถึง ก็มีความรู้สึกดีใจนะคะที่เราจะได้พักผ่อน แต่ก็เสียดายที่ไม่ได้มาพบปะกับเพื่อนๆร่วมงาน ชาวสำนักงานสกรเราก็ขอให้ คณะพวกเรา ร่วมกันทำงานอย่างมีความสุขความสำราญนะคะ และก็ จนถึงวันเกษียณของแต่ละผู้ ทุกคนก็ขอให้ทุกคนมีความสุข ในการทำงานนะคะ คิดถึง ก็จะมาหา ถ้าใครคิดถึงก็ส่งความคิดถึงทางไลน์ได้นะคะ ยินดีต้อนรับและก็ <laughs> จะไม่ลืม จะไม่ลืมใน ความ รักความอบอุ่นของทุกคนในมิตรไมตรีจิตที่มอบให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายธนพัฒน์ดอกคำ ตำแหน่งครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ก็รู้สึกใจหายนะครับ ที่จะได้เกษียณอายุราชการ ก็ตลอดระยะเวลา ยี่สิบหก ปี สาม เดือนที่ปฏิบัติ งาน ของสำนักงานสกรประจำจังหวัด ตั้งแต่เป็นจังหวัดหนองคายจนถึงปัจจุบันจังหวัดบึงกาฬ ก็มีความภาคภูมิใจครับในอาชีพ ครูกศน.ก็มีความรัก ความศรัทธาในอาชีพ จึงได้ปฏิบัติงานมาด้วยความวิริยะอุตสาหะ นะครับ มีความภาคภูมิใจ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการสำนักงานสกรประจำจังหวัดทุกท่านนะครับ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอ คณะบุคลากรน้องๆ ทุกคนนะครับที่ได้ปฏิบัติงานร่วมกันมา ด้วยความรักความผูกพัน ในงาน ตลอดระยะเวลา ยี่สิบหก ปี นะครับ ก็จะเก็บความทรงจำนี้ไว้ ในใจ ตลอด ไป ขอบคุณครับ
คนชีวิต จากจรจำลา น้ำตาหลั่งรินไหลปรี ชั่วชีวิตนี้
ดิฉันนางพัฒนากร กักหมื่นวัย เป็นเจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูล มาทำงานที่สกล ได้เก้าปีแล้ว ขอบคุณท่านผอ.และคณะคุณครูทุกคนที่ไว้วางใจดิฉัน ถ้าเกษียณไปแล้ว มีอะไรต้องการให้ช่วยเหลือก็บอกได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เรียนท่านผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเมืองบึงกาฬ ดิฉันในนามบุคลากรสกรระดับอำเภอเมืองบึงกาฬ รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้รับมอบหมายเป็นตัวแทน รู้สึกยินดีกับท่านผู้เกษียณทุกท่านที่ได้พักผ่อน หลังจากที่ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจในการทำงานมาตลอด รู้สึกเสียดายท่านคือทรัพยากรที่มีคุณภาพ จากการทำงานของเรามีความรักความผูกพันที่เราเหนื่อยร่วมกันมาประสบความสำเร็จ เรารู้สึกเสียดายท่านเป็นอย่างยิ่ง ท้ายนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้ดลบันดาล ให้ท่านมีชีวิต หลังเกษียณอย่างมีความสุข สุขใจ สุขกาย สุขภาพแข็งแรง พบแต่สิ่งดีๆในชีวิตตลอดไปค่ะ